สิบสี่ โปสาละมานวกะปัญหา ว่าด้วยปัญหาของโปสาละมาณพ โปสาละมาณพทูลถามดังนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์ใดไม่มีตัณหาเหตุให้หวั่นไหว ตัดความสงสัยได้แล้ว ทรงแสดงอตีตธรรม ข้าพระองค์มีปัญหาที่จะทูลถาม จึงมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ผู้ทรงถึงฝั่งแห่งธรรมทั้งปวง ข้าแต่พระองค์ผู้สักกะ ข้าพระองค์ขอทูลถามถึงญาณของบุคคลผู้ไม่มีรูปสัญญา ผู้ละรูปกายได้ทั้งหมด ผู้พิจารณาทั้งภายในและภายนอกเห็นว่าไม่มีอะไร บุคคลผู้เป็นเช่นนั้นควรแนะนำอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า โปสาละ ตถาคตรู้ยิ่งซึ่งวิญญาณฐิติทั้งหมด รู้จักบุคคลนั้นผู้ดำรงอยู่ผู้น้อมไปแล้ว ผู้มีอากินจัญญายตนะสมาบัตินั้นเป็นที่มุ่งหมาย บุคคลนั้นรู้กรรมาภิสังขารว่าเป็นเหตุเกิดแห่งอากินจัญญายตนะสมาบัติ รู้อรูปราคะว่ามีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องผูกไว้ ครั้นรู้กรรมอย่างนี้แล้วออกจากสมาบัตินั้น เห็นแจ้งธรรมที่เกิดในสมาบัตินั้น ญาณนี้ของพราหมณ์ผู้อยู่จบพรหมจรรย์เป็นญาณอันแท้จริง โปสาละมานวกะปัญหาที่สิบสี่จบ